สวัสดีครับ เรื่องของการบอกลานี่นะครับ เหมือนจะง่ายๆเนาะแต่เชื่อไหมครับว่าหลายครั้งมันกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดที่สุดได้เลย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า ศิลปะแห่งการบอกลาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าคุยคุยกันอยู่ แล้วมันถึงจุดที่แบบ เออจะจบแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อดี มันจะเกิดความเงียบที่แบบน่าอึดอัดขึ้นมาไอ้โมเมนต์แบบนี้แหละครับ ที่เราจะมาจัดการกันวันนี้ แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเหมือนกับเป็นชุดเครื่องมือพิเศษเลยนะ ที่จะช่วยเปลี่ยนช่วงเวลาเก้ๆกังๆ พวกนั้น ให้กลายเป็นการปิดท้ายบทสนทนาที่ดูดี มีความมั่นใจ แล้วก็ราบรื่นสุดๆ ไปเลย เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูหมวดแรกกัน นี่คือคำบอกลาแบบพื้นฐานสุดๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้าน ใช้ได้แทบจะทุกสถานการณ์เลย เริ่มต้นกันที่คำที่คลาสสิกที่สุดเลยครับ goodbye คำนี้เนี่ยนะ ให้คิดซะว่าเป็น safe zone ของเราเลย เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ คือมันสุภาพ เป็นทางการนิดๆ แล้วก็รับประกันได้เลยว่าไม่มีทางใช้ผิดแน่นอน ทีเนี้ยมาถึงคู่ที่เราได้ยินกันบ่อยสุดๆเลย bye กับ bye bye ครับสองคำนี้เนี่ยมองเผินๆเหมือนจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่จริงๆ แล้วมันมีความต่างซ่อนอยู่นะครับ คือ bye เนี่ยจะเป็น feel แบบสบายๆ ใช้กับเพื่อน กับคนในครอบครัวได้เลย แต่พอเป็น bye bye ปุ๊บ มันจะเพิ่มความน่ารัก ความเป็นกันเองเข้าไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับเด็กๆ หรือในสถานการณ์ที่แบบชิลสุดๆ ไปเลย แล้วถ้าเกิดเราอยากจะจบการสนทนาแบบที่ทิ้งความรู้สึกดีๆ ไว้ให้กันล่ะครับ นี่เลย have a nice day มันเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่การบอกลานะครับ แต่มันเหมือนกับการส่งความปรารถนาดีเล็กๆ น้อยๆ ให้กันด้วย โดยเฉพาะกับคนที่เอ่อเราอาจจะไม่ได้สนิทมากนัก แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือวลีแบบนี้เนี่ย มันปรับเปลี่ยนตามช่วงเวลาของวันได้ด้วยนะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ตอนกลางวันเราก็พูด have a nice day พอตกเย็นมาหน่อยก็เปลี่ยนเป็น have a good evening หรือถ้าดึกแล้วจะไปนอนแล้วก็เป็น have a good night ได้เลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ ทีนี้เรามา up level การบอกลากันอีกหน่อยดีกว่า จากที่แค่จบการสนทนาไปเฉยๆ คราวนี้เราจะมาปูทางไปสู่การเจอกันครั้งหน้ากันครับ มาดูสองวลีนี้กันครับ มองแวบแรกนี่แทบไม่ต่างกันเลยเนาะ แต่จริง ๆ แล้วนะครับ มันส่งสัญญาณที่ต่างกันอยู่นิดนึง ซึ่งนิดนึงนี่แหละที่สำคัญมาก คือถ้าเราพูดว่า see you later เนี่ย มันจะหมายความกว้างๆว่า เออ เดี๋ยวเจอกันนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราพูดว่า see you soon เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกว่าเราคาดหวังจริง ๆ ว่าได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ครับ อันเนี้ยเห็นภาพชัดเลยครับ มันเหมือนกับการไต่บันไดของความเฉพาะเจาะจงเลยนะ คือเริ่มจาก later ที่แบบกว้างมากๆ ทั่วไปสุดๆ ขยับขึ้นมาอีกขั้นเป็น soon ที่เจาะจงมากขึ้นมาหน่อย แล้วก็ไปสุดที่ tomorrow ที่แบบชัดเจนไปเลยว่าพรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็มีอีกสองสำนวนที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ Talk to you later อันเนี้ยจะเหมาะมากเลยกับการคุยที่ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ อย่างคุยโทรศัพท์หรือแชทกัน ส่วน I'll catch you later เนี่ยโห อันเนี้ยจะให้feel แบบสบายๆ เป็นกันเองมากขึ้น แล้วก็มีความเท่ๆ cool ๆ ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งด้วยค่ะ โอเคครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนโหมดมาดูสถานการณ์ที่มันเป็นทางการขึ้นมาหน่อย หรือว่าในเชิงธุรกิจกันบ้างดีกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ย การเลือกใช้คำพูดให้ถูกนี่สร้างความแตกต่างได้เยอะเลยนะครับ ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในโลกธุรกิจ It was nice meeting you. สิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ประโยคนี้เนี่ยเราจะใช้สำหรับการเจอกันครั้งแรกเท่านั้น ย้ำเลยนะครับว่าครั้งแรกเท่านั้น การใช้ให้ถูกเป๊ะแบบนี้ มันโชว์ให้เห็นเลยครับว่าเราเป็นคนใส่ใจในรายละเอียด แล้วถ้าเกิดว่าเราเคยเจอกันมาก่อนแล้วล่ะ ง่ายมากเลยครับ แค่เปลี่ยนจาก meeting มาเป็น seeing เท่านั้นเอง It was a pleasure seeing you again. เป็นวิธีที่สุภาพและดูเป็นมืออาชีพมาก ๆ ในการบอกว่าเราดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งครับ เห็นไหมครับว่าบริบทเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน แค่คำว่า meeting กับ seeing ก็เปลี่ยนความหมายไปเลย นี่แหละครับคือรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่จะทำให้เราดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันทีเลยนะ แล้วมันก็ยังแสดงให้เห็นด้วยว่าเราใส่ใจคู่สนทนาของเราจริง ๆ และนี่ก็เป็นอีกวลีหนึ่งที่ผมว่ามันดีมาก ๆ เลยนะ คือมันทั้งเป็นทางการแล้วก็อบอุ่นในเวลาเดียวกันครับ All the best มันเหมาะมากเลยเวลาที่เราอยากจะอวยพรให้อีกฝ่ายโชคดีกับอะไรใหม่ ๆ ในอนาคต อย่างเช่น เพื่อนร่วมงานกำลังจะย้ายไปที่ใหม่ หรือในสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกสักพักใหญ่ ๆ เอาละครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนที่อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ เราจะเริ่มบอกลาได้ยังไง จะเปิดประเด็นยังไง ให้มันดูดี ดูเนียนที่สุด ใช่เลยครับ เคล็ดลับมันอยู่ที่วลีเริ่มต้น หรือที่เรียกว่า initiating phrase เนี่ยแหละครับ ให้ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนกับการที่เราเปิดไฟเลี้ยวก่อนจะเปลี่ยนเลนรถเลย คือเป็นการส่งสัญญาณบอกคนอื่นแบบสุภาพสุภาพว่า เออเรากำลังจะไปแล้วนะ เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัว แล้วมันก็จะช่วยเลี่ยงไอ้ความรู้สึกอึดอัดที่อยู่ดีๆ ก็ตัดจบไปเลยได้ครับ และนี่คือตัวอย่างวลีเริ่มต้นที่สามารถหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ I must be going now. อันนี้ก็จะตรงๆหน่อย หรือถ้าอยากให้ดูสบายๆ ขึ้นมานิดนึงก็อาจจะเป็น Well, I should get going. ส่วนถ้าเป็นในสถานการณ์ที่เป็นทางการมากๆ นะครับ การพูดว่า Thank you for your time ก็เป็นวิธีเริ่มการบอกลาที่ทั้งสุภาพแล้วก็สร้างความประทับใจได้ดีมากๆ เลย แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยคำนี้ครับคำที่เต็มไปด้วยความห่วงใย แถมยังใช้ได้แทบทุกสถานการณ์เลย Take care ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนะคำนี้จะช่วยปิดท้ายบทสนทนาได้อย่างอบอุ่นเสมอเลยครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว การบอกลาอาจจะไม่ใช่จุดจบเสมอไปก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นแค่จุดเชื่อมที่จะนำไปสู่การทักทายกันครั้งใหม่ ลองคิดดูเล่น ๆ สิครับว่า ถ้าทุกคำว่าลาก่อนที่เราพูดออกไป มันเป็นแค่การปูทางสำหรับคำว่า สวัสดีครั้งต่อไป มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปได้มากแค่ไหน